달콤한 이 떨림 날 위한 심포니 하루 종일 내게 속삭여줄래. 이대로 시간이 나도 모르는 그 사이.
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Lovely phonnutta นะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็จะมากดบัตรคอนเสิร์ต สองพันยี่สิบสี่ YUGYEOM TOUR Trusty Trusty ถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยนะคะ in Bangkok นะคะ ซึ่งจะเล่นในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ เจ็ด กันยายนนะคะ ก็เป็นวันที่กดบัตรคอนเสิร์ต YUGYEOM ค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่า คือคอนเสิร์ตเนี้ยมัน run คิว มันมี run คิวด้วยนะคะ ตอน เก้าโมง ซึ่งกดบัตรจริงๆเนี่ยคือ สิบ โมงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะกดได้ไม่ได้นะคะ ซึ่งใน iPad ของเรานะคะ เราจะกด สอง อันเลยนะคะ มาดูกันว่า จะกดได้อันไหนนะคะ ตอนนี้นะคะก็ บอกก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงสามสิบสอง แล้วนะคะ ก็ ขอล็อกอินเลยแล้วกันนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาในการรันคิวนะคะ มาค่ะ ตอนนี้นะคะ iPad ของเรานะคะ ก็เข้าเรียบร้อยแล้วและ มันขึ้นนับถอยหลัง ยี่สิบห้า เวลารันคิวนะคะ ยี่สิบ อีก ยี่สิบห้า นาทีรันคิวค่ะ ก็เดี๋ยวขอเข้าในคอมด้วยนะคะ มาดูกันว่าอันไหนจะเร็วกว่ากันนะคะ ซึ่งตอนนี้ในคอมก็เข้าแล้วเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยนะคะ และนี่นะคะก็คือในคอมของเรานะคะ นี่คอนเสิร์ตนี้เลยนะคะ สองพันยี่สิบสี่ YUGYEOM TOUR in Bangkok นะคะ และก็นับถอยหลังเรียบร้อยค่ะ และอีกอันนึง เว็บเดียวกันเลยนะคะ นับเหมือนกันเลย มาดูกันว่าเราจะกดได้อันไหนนะคะ ตอนนี้นะคะ ระบบรันคิวก็เหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะคะ เจอกันตอนรันคิวครับ ตื่นเต้นจังเลย เดี๋ยวขอเวลาใส่โค้ดก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะทั้งสองอันนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะทั้งสองอันก็ อยู่ในระบบรันคิวแล้วเรียบร้อยนะคะ มาเจอกันตอน สิบโมงค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็เหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ เพลงของเราก็พร้อมมากค่ะ สู้ๆกับการคนปัดค่ะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง รันคิวแล้วค่ะตอนนี้ โหช้ามากเลยอะ
또 귀에 맴돌고 있어. 너의 목소리가 느껴져. 한 번도 느껴본 적 없었던 감정들이 주위 떠다녀. 하늘을 날아올라 구름을 걷는 기분. 어디로 갈지 몰라 이렇게 맴도는 중. 날 부르는 듯한 네 목소리가 자꾸 저 멀리 번져와. 달콤한 이 떨림 날 위한 심포니 하루 종일 내게 속삭여줄래. 이대로 시간이 나도 모르는 그 사이 미안한 봄 멜로디 Can't stop, won't stop. 우리 둘만의 rhapsody Falling in love So nice, so nice, so Don't stop, I won't stop. 들려와 온종일 멈출 줄을 몰라. 너와 이렇게 걷으
ยังไม่ขยับเลยอ่ะทุกคน
모든 걱정들
ช้ามาก
다 줘. 그동안 미처 알지 못했던 노랫말들이 새로워져. 너와의 발걸음은 멈출 수 없는 리듬. 가슴이 터질 것 같아. Would you be my tempo? 날 부르는 듯한 네 목소리가 자꾸 내게로 번져와. 달콤 한 이 떨림 날 위한 심포니 하루 종일 내게 속삭여줄래.
ทำอะไรเลย
이대로 시간이
iPad ขยับมาหน่อยหนึ่งละ
나도 모르는 그 사이
แต่ในคอมไม่ขยับเลย
Singing my blues. 환하게 미소 짓는 너 Whatever you do 너의 모든 걸 노래로 만들고 싶어. 처음 느낀 떨림 달콤한 하모니 속삭여줄래 시선도 시간이 나도 모르는 그 사이 버리겠대 그냥 보는 멜로디 Can't stop, won't stop 우리 둘만의 rhapsody Falling in love So not so not so me Don't stop, I won't stop 들려와 온종일 멈출 줄을 몰라 우.
เฮ้ยคือทุกคนใน iPad อะคือจะเต็มแล้ว แต่ในคอมมาช้าเวอร์เฮ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เร็วๆอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เธอ เธอต้องเอา เธอต้องให้ฉัน ต้องเอาให้ฉัน เร็วๆ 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 เร็วๆครับ เร็วๆครับ เร็วๆสิครับ ในคอมก็เร็วๆสิครับ แต่ iPad คือความหวังของฉัน คิดถูกแล้วที่เปิดใน iPad ด้วย มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันส่วนเหนือว่าส่วนแป๊บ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 ทุกคนใส่ชื่อแล้วใส่ชื่อแล้วจะโทรหานายเอกก่อนนะเพราะว่าเราไปกับนายเอกแล้วได้แบบส่งที่เอ๋นายเอ๋นายเอกทาราระดันนอนหนูกำลังใช่ไหม
ใช่
โอเคมันหน้าพิมพ์ชื่อแล้วอะ
ใช่ทอทงสระอารอเรือสระอารอเรือไม้หันอากาศต่อเต่านอหนูกะลัน
โอเคงั้นหนูพิมพ์ถูก
เปลี่ยนหัตถา
ใช่เปลี่ยนทันค่ะ
ใช่ยุกยอมมัน YUGYEOM อะมันให้ใส่
ใส่ชื่อใช่
ชื่อบนหน้าบัตรลืมบอก
ใช่หนูหนูหนูอ่านแล้ว
แล้ว แล้วเลิฟเลือกได้โซนแล้วเหรอ
ได้แล้ว
เลือกโซนไหน
โซนเอ็ม
โซน เอ็ม แล้วก็รอชำระเงินอยู่
ใช่ตอนนี้อยู่อยู่หน้ากรอกข้อมูลกรอกข้อมูลชำระเงินอยู่
แล้วเลิฟชำระทางไหนอ่ะ
ว่าจะชำระผ่าน เค-Bank
น่าจะต้องให้ใส่เลขบัญชี เค-Bank อ่ะ
เรียกมันพร้อมเพย์ไม่ได้หรอหนูคิดว่ามันได้ แต่ยังไม่ยังไม่ได้ไอ้นี่นะแต่
พร้อมเพย์แล้วมันลิงก์ ไม่พร้อมเพย์แล้วมันลิงก์กับไอ้นี่เหรอ
ไม่รู้สิ แล้วจำเลขบัญชีไม่ได้อ่ะ
ลองเลยถ้างั้นอ่ะ อืมสมุดล่ะ
เออวะสมุดมีสมุดอยู่นี่ว่ะ
อ่า
โอเค
เออเข้าลองเข้าเลย
โอเคโอเคไม่เอาป้องกันบัตรเนาะไทยทิ ticket ปลด
อืม
ถังไม่เอาเนาะ
ไม่ต้องเอาหรอกอืม โซน เอ็มหน้าหน้าปะเนี่ย
เฮ้อไม่ได้ได้แค่ แถว H ข้างหน้าเรากดแล้วไม่ได้
อ่ะโอเค
แถว H
อืมอืมอืมโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
ค่ะ
อ่ะกดเลย
ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวชำระเงินกัน
อ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเคค่ะบัตรสามพันเก้านะสามพันเก้าร้อยยี่สิบในนี้มันเขียนอยู่บัตรราคา
อ่ะ
โอเคค่ะ
เออทำไปเลยไม่ต้องบอกหรอก
โอเค คือจะถามชื่อเฉยๆว่าหนูจะพิมพ์ถูกไหมแค่นั้นเอง
เออเข้าไปเถอะช่องการชำระเงินเน็ตอาจจะโหลดนานก็ได้แล้วเรายังไม่ชำระเดี๋ยวคนอื่นไอ้นี่ไง
จ้าจ้า
เอาเลยจัดการ
โอเค โอเคโอเค ได้อะตลกอ่ะ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของท่านเพื่อยืนยันการชำระเงิน สองสามเคแบงค์เคแบงค์เคแบงค์ เปิดเคแบงค์ เปิดเคแบงค์ด่วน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  อ้าวแล้วมันมันไม่มีนั่นหรอแป๊บนึงนะโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็ชำระเงินกันในเรียบร้อยนะแล้วนะคะก็เดี๋ยวขอไม่ขึ้นการชำระให้ดูนะคะเพราะว่ามันจะกระทบอะไรหลายๆอย่างนะคะก็ คืออธิบายก่อนว่าเราอ่ะซื้อสามพันเก้าสองใบใช่ป่ะแล้ว ก็เดี๋ยวคิดทำไมมันถึงแปดพันว่างงมาก สามพันเก้าร้อยห้าสิบ มีการ คูณสอง เจ็ดพันเก้า ตายและและที่ฉันบักแปดพันคืออะไรวะ เดี๋ยวขอดูในนี้แป๊บ เออถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว โอเคค่ะ เย่ได้บัตรแล้วเดี๋ยวบัตรมาจะให้จะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งนะคะสำหรับ คลิปกดบัตรคอนเสิร์ตที่ยังไม่จบดีนะคะ ก็วันนี้ต้องบอกก่อนว่าวันนี้วันที่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด กันยายนเนาะก็ เวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบสอง นะคะ ก็จะบอกว่าเราได้บัตรมาแล้วจ้า เพิ่งได้สดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เย่ขอ ขอปิด เบิร์ด ขอปิดที่อยู่ปิดอะไรไว้นะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวมาบุกกันเนาะ ก็เดี๋ยว ได้เวลามาแกะแล้วค่ะเห็นไหมของไทยทิคเก็ตเมเจอร์รอมานานมาก รอว่าเมื่อไหร่จะมาส่งนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาส่งแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาชุบชุบ ดูบัตรของเรากันดีกว่า ว่าเป็นยังไง นะคะ โอ้ยโคตรตื่นเต้น รอมานานมากอะ กว่าจะได้ ไม่ต้องเซ็นอะไรเลย เห็บ เห็บไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นแล้วโว้ย แต่เหมือนมันมัน เหมือนจะใส่ซองมาอีกทีเปล่าก็ไม่รู้อะ อ๋อไม่ได้ใส่ พร้อมยังเอ่ย พร้อมยังพร้อมยัง หนึ่งแป๊บ หนึ่งสองสามเชียร์แวว โอ้ยได้ชื่นชมบัตรแล้ว ว้าย สองสองใบ เราดูกับคุณน้าเหมือนเดิมค่ะ โอ้ยตื่นเต้น โอเคบัตรเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะคะ หนึ่งสองสามตึ้ง ค่ะก็ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้น้าดูนะคะเพราะว่าน้าก็รอคอยบัตรนี้มาเหมือนกันนะคะ ค่ะเมื่อกี้เราก็ชื่นชมกันแล้วนะคะก็ เดี๋ยว เราจะ ปิดคลิปเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราวันนี้มานานแล้วก็มาปิดคลิปกันค่ะค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับ Lovely phonnutta ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้เลิฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าเลิฟจะกดบัตรคอนเสิร์ตอะไรอีกก็คอยติดตามด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย